ก็โซนที่ฮิตที่สุดของทุกปีคืออาหารเหนือ ถั่วเปยีถั่วแปะหลอ ลิ้นจี่ครับเห็ดปิ้ง ข้าวกันจิ้นข้าวเหนียว แกงอ่อมหมู ซ่ายอดมะขาม แกงหัวปีลาบไก่เมือง แคบหมู หอยคกจากถนนคนเดินเชียงใหม่ โซนของกินเหนือนี่ได้รับความนิยมทุกปีครับ ข้าวเปิ๊บมา ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่
ขาวขาวของคุณเหลืองใช่ไหมเหลืองพริก เหลืองพริก ขาวไม่พริก ไอ้ขาวพริกไหมคะ ขาวพริก
ผัดหมี่เมือง